เราก็จะมาทำคลิปสั้นๆต่อก๊อกน้ำตรงผนังนี่ เมื่อกี้มันขาดคารูอยู่ เราก็บอกไปแล้วคลิปแรก เราใช้ เวลามันขาดอยู่ในรูนี้ หมุนไปตัวนี้มันขาดหักอยู่ตรงนี้ เราต้องใช้ตัวนี้ช่วย ตัวงัดยาง รถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานเนี่ยเอามาช่วยได้เพราะตรงนี้มันแหลม เนี่ยหัวนี้ มันแหลมเราจะแย่เข้าไปในรูนี้มันจะ จาก ที่ เดี๋ยว ให้ดู ตัวนี้เนี่ยสาธิตให้ดู ตัวนี้มันวงแคบ และระวังวงแคบกับตัวนี้มันเหล็กมันจะแหลมหน่อยเนาะข้างหน้ามันจะออกแหลมหน่อยแย่เข้าไป พอเราแย่เข้าไปตัวแหลมมันเข้าไป ในรูนี้ ทีนี้เราก็ดันเข้าไปถ้าเราไม่อยาก ถ้ามันจะรูดเราก็เอาไอ้นี้ให้มันร้อนหน่อยเราเอาไฟมาจุดไฟแช็กก็ได้ให้มันร้อนสักนิดหนึ่งแล้วก็แย่เข้าไป แย่ไปปุ๊บ เราปล่อยให้มันเย็นก่อน พอเย็นปุ๊บเราก็หมุนเนี่ยหมุนอย่างนี้หมุน หมุนปื๊ดปื๊ดหมุนออกหมุนถอยมาเลยหมุนซ้ายอย่าไปหมุนตามพัดลมนะ อย่าไปหมุนตามไอ้นาฬิกานะมันจะรัดถ้าหมุนไปนี่มันก็จะยิ่งแน่น เราต้องหมุนถอยหลังนี่โอเคไหม นี่บอกวิธีเวลาเราหมุนตัวนี้ออก พอเวลาหมุนตัวนี้ออกเสร็จแล้ว ไอ้นี้มันขาด พอไอ้นี้ขาดปุ๊บอะไรเกิดขึ้นเราก็ต้อง ไปเอาตัวนี้มาช่วยแย่เข้าไปหมุนออก ปุ๊บออกเลย นี่เราทากาวตัวนี้เสร็จแล้ว กาวนี้ใช้มือเลยลูบไปเลย เราลูบไปเลยเพื่อนไม่ต้องกลัวเลอะ เดี๋ยวล้างออกได้ปัดโท เราเช็ด เดี๋ยวกลัวมันจะไม่ ทั่ว มันจะไม่ทั่วถึงนี่อย่างนี้ ทีนี้เราก็แย่เข้าไปนะ ดันลงไปดันให้มันสุด มันจะสุดได้แค่ไหนแค่นั้นจบ เพราะฉะนั้นเรา ต้องป้องกันตัวนี้มาดันไว้ ไม่ให้มันขยับได้นี่ตัวนี้มาล็อกอีกทีหนึ่งพอเราที่จริงเราจะมีกิ๊บล็อกตรงนี้อย่าให้มันขยับ เพราะมันเอาแบบง่ายๆมันมีรูเก่าอยู่ตรงนี้ นี่เพื่อน มันมีรูเก่าอยู่ตรงนี้แล้ว เสร็จแล้ว ผมก็ มาตัด ตรงนี้ออกและให้มันพอดี เวลามันจะขึ้นก็ไม่ได้ลงก็ไม่ได้ ดีไหมดีไหมโอเค เยี่ยม บางทีมันก็มีเล็กๆน้อยๆนะครับที่เราจะต้องทำมัน เดี๋ยวก็ต้องไปลอง น่าจะผ่านะมันรั่วมันหักตรงนี้